กราบนมัสการหลวงพ่ออาร์ตนะครับที่วัดสำมะโรงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับเจริญพรครับ
หลวงพ่อครับประวัติวัดสำมะโรงครับความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ประวัติวัดสำมะโรงความเป็นมา ที่ปู่ย่าตายายได้เล่าให้กับลูกหลานให้รับรู้รับทราบเนี่ยมีอยู่สองนัยยะด้วยกันก็ตำนานแรก คือ เป็นตำนาน เรือสำเภาล่ม อับปางเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ที่ติดทะเล ชายฝั่งตะวันออกของจังหวัดเพชรบุรีเพราะว่า ก็ยังมีหลักฐานหลายอย่างที่บ่งบอกว่าใต้ดินเนี่ยเป็นทะเลเก่านะครับแล้วก็ ที่สำคัญ ก็คือตำนานสำเภาล่มเนี่ยก็บอกว่ามีเรือสำเภามาเจอพายุแล้วก็น้ำไหลเข้าเต็มเรือไม่สามารถที่จะแล่นต่อไปได้ แล้วก็ มาขอยืมตัวโชงโลงตัววิทน้ำเพื่อที่จะเอาไปวิทน้ำในเรือออกแต่ว่าไปวิทน้ำได้ สามพัน โชงโลงแล้วก็เรียกเพี้ยนกันมาเป็น สามพัน โพรง แล้วก็จึงตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้าน สามพัน โพรง อยู่กันมายาวนานและถึงปัจจุบันนี้เป็นวัดร้างบ้างเป็นวัดที่มีพระอยู่บ้างแต่ว่าก็มาช่วงในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ก็มีการบูรณะวัดครั้งยิ่งใหญ่ย้ายวัดมาอยู่ตรงนี้ นะก็ได้นำสิ่งก่อสร้างที่ยังเหลืออยู่ จากวัดร้างมาตั้งมามาปลูกมาสร้างเป็นอุโบสถเป็นศาลาการประเรียนเป็นกุฏิที่อยู่อาศัยของวัดแล้วก็มีหอระฆังเก่าเพราะว่า สิ่งก่อสร้างในยุคนั้นจะเป็นไม้ทั้งหมดจึงมีความคงทน มากพอสมควร แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งก็คือกล่าวถึงพี่น้องสองคนที่มีความอยากจะได้ที่ของพ่อของแม่เพราะว่าพ่อแม่ได้เสียชีวิตไปแต่ไม่ได้แบ่งทรัพย์สมบัติตรงนี้ให้ใครก็กลายเป็นว่าพี่ก็บอกว่าพ่อได้ให้ไว้น้องก็บอกแม่ได้ให้ไว้ไม่ลงตัวนะตกลงกันไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่ามีผู้ใหญ่ในชุมชนนั้นแนะนำว่าให้แข่งขันปั้นดินเป็นคนาขึ้นมาเป็นกระทงนา ขนาดความกว้างความยาวเท่ากันและวิทน้ำเข้าในกระทงนาว่าใครวิทน้ำเต็มก่อนคนนั้นได้ที่แปลงนี้ไป ก็กลายเป็นว่าสองคนพี่น้องก็วิทน้ำเข้านาเนี่ยเต็มพร้อมกันและจำนวนก็เท่ากันด้วย ตกลงกันไม่ได้พอตกลงกันไม่ได้ก็กลายเป็นว่ามีผู้ที่มีความคิดแนะนำว่าขอที่ตรงนี้สร้างเป็นวัดเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับพ่อกับแม่ ก็จึงกลายเป็นวัดสามพันโลงหรือว่าวัดบ้านสามพันโลงเนี่ยมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน บางคนเขาก็เรียกเกาะกลางเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มีน้ำล้อมรอบ ดินแดนตรงนี้เป็นดินแดนน้ำนะมีน้ำอยู่ อยู่มากกว่าพื้นดิน แล้วก็วัดสำมะโรงเนี่ยหลังจากที่ได้รับการ บูรณะในช่วงปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ก็คือการย้ายวัดมาตั้งอยู่ณที่ปัจจุบันตรงนี้เนี่ย ก็ได้มีการย้ายอุโบสถ ย้ายศาลาการประเรียนย้ายหอระฆัง นากุฏิสงฆ์ แต่ในการย้ายอุโบสถนั้นในอุโบสถที่เป็นไม้เนี่ยได้มีนอกเหนือจากมีพระพุทธรูปแล้วก็ได้มี ท้าวเวสสุวรรณซึ่งจำหลักแกะสลักจากไม้จันหอมลงรักแล้วก็ทาสีสีเขียว นะเป็นไม้จันหอมหนึ่งองค์แล้วก็ไม้แก่นจันแดงอีกหนึ่งองค์มีความสูงขนาดประมาณ สิบสาม นิ้วหรือประมาณ สามสิบสอง เซนติเมตรตั้งไว้ในอุโบสถแต่อยู่มาช่วงราวปี สองสี่เจ็ดห้า โดยประมาณก็ได้มีการเสียหายลักออกไปคนที่ไม่เข้าใจในตรงว่าเขาสร้างไว้เพื่อรักษาพระศาสนาแต่เขาเห็นว่ามีความแปลกเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณที่วัดสำมะโรงมีความแปลกกว่าที่อื่นหนึ่งคือแกะสลักจากไม้สองรูปแบบเนี่ยเจ้าหน้าที่แต่ละสำนัก ที่มาที่วัดในก็มาสันนิษฐานกล่าวว่าเป็นอยู่ในยุคของทวารวดีบ้างอะไรบ้างแต่เราไม่สามารถที่จะยืนยันได้เพราะว่าหลักฐานในตรงนั้นเราไม่มี แต่ที่กล่าวได้ว่าวัดสำมะโรงมาตั้งแต่สมัยครั้งกลางอยุธยานั้นน่ะคือมีหลักฐานคือหน้าบันหอระฆังที่ยังอยู่คู่กับวัดจนถึงปัจจุบันนี้พอที่จะเป็นหลักฐานอ้างอิงได้ แล้วก็ วัตถุสิ่งของต่างๆอีกหลายๆชิ้นที่ทางวัดยังมีอยู่พอที่จะสรุปได้ว่าวัดเนี่ยก็มีความยาวนานมาตั้งแต่ครั้งอดีตถึงปัจจุบันนี้นะก็ถือได้ว่าวัดสำมะโรงเนี่ย เป็นวัดที่มีความโชคดี เพราะเราอยู่ในชุมชนที่มี ช่างล้อมรอบวัดนะช่างไม้ช่างงานปูนปั้นช่างสารพัดที่จะเป็นช่างงานเกี่ยวกับเรื่องงานปูนงานอะไรเนี่ยเรามีหมด โดยเฉพาะงานช่างเรือนไทย นะงานช่างเรือนไทยเนี่ยเราเรามี อยู่สืบทอดกันมาก็จะเห็นได้ว่าศาลาเรือนไทยกุฏิสงฆ์ต่างๆของวัดสำมะโรงเนี่ยแม้ว่าจะมีความเก่า แต่เราก็สามารถรักษาเข้าไว้ได้ของใหม่เข้าไปใส่ก็จะอยู่อย่างลงตัว นะอย่างลงตัวหมายถึงว่าเก่ากับใหม่บวกกันแล้วก็มีความลงตัวกันอยู่ตรงนั้น